สวัสดีครับคุณพี่ครับแนะนาตัวกับคุณผู้ชมได้ครับครับผมกำนันบุลเลช่วงงันครับคือทาเกษตรกรก็ทานานะครับมาทำมาตั้งแต่เด็กนะตั้งแต่เด็กถ้าได้สี่ห้าสิบปีนะครับก็ยังทําอยู่อ่าฮะนเกษียณนี่ก็ยังทําอยู่เห็นคุณพี่กำนันเล่าให้ฟังว่าโซนเนี่ยช่วงแรงเนี่ยปราบเซียนมากผมผมไม่แน่ใจว่าปราบเซียนของคุณพี่หมายถึงยังไงครับมันมีปัญหาคือว่าแรงใจก็คือน้ําเค็มเข้ามานี่ น้ำทะเลมันหนุนน้ำทะเลมันหนุนเข้ามาหนุนมาถึงปทุมเลยเนี่ยถึงปทุมเลยครับน้ำเน,นี่ยจริงมันเค็มมันจะไปอยู่ปลายนานลยน,นะครับโอ้ไปอยู่ต้นปลายข้าวจะไม่ขึ้นหว่านแล้วมันตายหมดไ,ไม่ไม่ขึ้นเลยเรียกว่าแถวนี้โดนกันทั่วหน้าโดนกันทั้งนั้นจริงๆต้นต้นทางปากองปากเกตเนี่ยมันจะถึงก่อนเราเลยอ๋อก็คือทําให้ผลผลิตข้าวมันไม่ดีเหมือนไม่ดีไม่ดีน้ําเค็มนี่ทำให้เสียนาเลยอของของคุณพี่นาทั้งหมดนี่กี่ไร่อะ ทำ40ไร่ครับ42ไร่สมัยก่อนใช้ปุ๋ยเคมีเยอะไหมพี่ก็ตกไร่ไร่ละลูกอะนะเมื่อก่อนนี้ยาฆ่าแมลงใช้เยอะไหมก็ใช้ก็ใช้เยอะนะครับฆ่าแมลงนะฆ่าแมลงก็ใช้ครับ40กว่าไร่สมัยก่อนพี่กำนันทำข้าวได้ประมาณกี่เกวียนเมื่อก่อนนี้มันไม่ได้เยอะนะเมื่อก่อนนี้ได้ประมาณเต็มที่ก็20เกวียน22เกวียนเนี่ยเคยได้อยูะก็คือสูงสุดสูงสุดกับแล้วถ้าไม่สูงสุดอะพื้นพื้นอะ ก็จะอยู่ระดับนี้แหละ18แปดยี่สิบยี่สิบสิบแปดยี่สิบเวียงไปเวียงมาอยู่อย่างนี้ใช่ไหมฮะครับครับแล้วก็วันหนึ่งมารู้จักโฟชีได้ไงครับพอดีผมก็ก็เล่นเฟซแล้วก็ดูในเฟโฆษณาในเฟซเยอะับผมก็สนใจก็ลองดูที่แรกทดลองก่อนับมันข้าวมันหวานไปแล้วใช่ไหมหวานไปนานแล้วก็ก็ลองซื้อมาลองใช้ดูไงใช้ไปสองรุ่นเองสองสองเที่ยวเองฉีดก็ดมก็เขียวเดียนะแล้วตอนออกรวงัมดูแล้วมันวัลลวงมันใหญ่ผิดสังเกต ลวงใหญ่กว่าที่เคยเห็นครับลวงใหญ่ลวงเจ้าข้าวพันธุ์อะไรตอนนั้นที่ปลูกตอนนั้นข้าวหอมปทุมคัะหอมปทุมกับตอนนี้ปทุมก็ต้องหอมปทุมนะใบเขียวใบเขียวใบตั้งนะใบเขียวกี่วันถึงได้เห็นใบเขียวกี่กี่วันก็ประมาณสักอาทิตย์หนึ่งก็รู้แล้วอ๋อเพราะตรงนี้น้ํามันเป็นน้ํากร่อยบางครั้งบางอะไรดินมันไม่ดีพอถึงโหนดใกล้จะออกผมก็ลองเฉดีกเที่ยวหนึ่งช่วงช่วงเป็นน้านมครับพมออกดีปรเดช่วงออกผมมาดูคนก็มาดูก็มัน ใช่อะไรเนี่ยข้าวมันลงใหญ่จังก็คือเพื่อนๆแถวเนี้ยที่ทํานาเหมือนกันครับก็มาอยู่ติดถนนอย่างงี้มาเขาก็ต้องผ่านมาเขาก็ต้องมาดูแล้วเอาเห็นปกติมันไม่ใช่เม็ดใหญ่ขนาดนี้อ่ะครับมันลวงยาวไงปีนี้สั่งปุ๋ยมาสี่สิบสี่สิบห้าลูกก็ยังเหลือเหลือเก้าลูกอย่างน้อยประหยัดกว่าก่อนเลยห้าพันค่าปุ๋ยครับมีปัญหาเรื่องแมลงไหมครับที่ที่สังเกตดูดูที่ผมเชดไปครับแมลงไม่ไม่มีรบกวนเลยนะ พวกเพี้ยจักกระจันเพี้ยกระโดดอะไรงนี้มีไหมฮะไม่มีครับไม่เข้าเลยนอนกอนอนหอนอนม้วนไม่มีมีแต่แปลงข้างเคียงเขานอนชักไส้กินต้นในแดงเลยแปลงข้างเคียงของพี่คนนั้นเนี่ยห่างไปกี่กิโลฮะก็นี่ติดกันนี่เลยเนี่ยฮะโขนานข้ามคลองไส่ไก่ตรงนี้ไปนะครับห่างกันไม่เกินสามวาเนี่ยไก่แค่นี้เองอยากเข้าแมลงก็ไม่ใช้เลยไม่ได้ใช้เพี้ยกระโดดสีน้าตาลไม่มีเลยครับเพี้ยจักกระจันสีเขียวไม่มีอะไรข้าวก็าปกตินะ ช่วงข้าวเล็กเพี้ยฟงเพี้ยไฟมาไหมไม่มีแล้วไม่ได้ใช้เลยถามเลยไฮไลท์สุดท้ายผลผลิตข้าวที่เกี่ยวมาล่าสุดเนี่ยสี่สิบกว่าไร่รวมแล้วได้กี่เกวียนครับก็ตกมาสามสิบเกวียนสามสิบเกวียนครับจากยี่สิบตอนเนี้ยลดปุ๋ยไปเก้าลูกครับแต่ได้ข้าวเพิ่มอีกสิบเกวียนครับหอมประทุมครับไม่ใช่หอมประทุมรุ่นนี้ก็ขอสี่หนึ่งก็ขอปรขอสี่หนึ่งตอนนั้นราคาข้าวเป็นไง ปีนี้ราคาดีหน่อย8,2 0 0เพิ่มมาอีก10เกียนก็ตก80,000ครับ82,000ครับลดปุ๋ยไปเกือบ10ลูกแถมได้กำไรมาอีก82 0 0 0ประทับใจไหมครับพี่ประทับใจประทับใจขนาดไหนครับก็ต้องชมเลยครับถ้าทำมาก็ไม่เคยได้อย่างนี้นะปีนี้ก็ได้อย่างนี้ก็ดีใจและประทับใจมากเลยรุ่นต่อไปก็ต้องใช้เองพี่กำนันมีอะไรจะฝากพี่น้องเกษตรกรชาวนาทั่วประเทศไทยวันนี้พี่ประทับใจอยากให้ ชาวนาไทยได้เห็นความประทับใจของพี่กำนันดีครับชาวนาด้วยกันก็อยากจะแนะนำาบีของดีก็อยากแนะนําให้ใช้เหมือนเหมือนกันนะใช้แล้วเยี่เลยครับผลผลิตเพิ่มขึ้นผลิตเพิ่มครับแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์พี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับครับวันนี้ทีมงานโปรีก็เราขอลาไปก่อนเทปนี้นะครับขอขอบคุณคุณพี่กันนะัทครับที่ให้ความรู้ให้ข้อมูลกับเรานะครับแล้วก็วันนี้ลาไปแค่นี้ครับสวัสดีครับ